สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าเช้าของ วันจันทร์ เช้าเช้าวันนี้มี วอลโว่หนึ่งคันนะครับแล้วก็ ฮอนด้า Accord หนึ่งคันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับ Volvo แล้วก็ Accord สองคันนี้นะ รถสองคันนี้ช่วงเช้าๆของกลางเดือนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ณัฐยนตรกิจอุดรธานีครับผมนี่นะ Accord คันนี้ โช้คหลังเสียนะฮะ แล้วก็ออกตัวมีอาการสั่นก็คือ หัวเพลาหัวในทั้งสองหัวนะครับเราจะให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ฮอนด้า Accord คันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ มีเพลาขับ ด้านขวาแล้วก็คันชักลูกหมากแหลกนะครับด้านขวา เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะฮะ ถอดออกมาแล้ว อย่างอื่นไม่มีอะไรเยอะฮะ อ๋อมีบูชปีกนกใหญ่สองตัวด้วยนะเนี่ย ลืม บูชปีกนกตัวใหญ่สองตัว ลูกหมากกันโคลงนี่นะครับลูกหมากกันโคลง สองตัวลูกหมากแหลกถอดแล้วนะครับสองตัว แล้วก็หัวเพลาสองข้างนะครับถอดออกมาแล้ว มาด้วยอาการสั่นนะครับ เวลาวิ่งออกตัวกดคันเร่งจะมีอาการสั่น ที่แน่ๆก็เป็นหัวเพลาหัวในนะครับ แล้วทีนี้หัวเพลาหัวในมันจะไม่มีขาย เฉพาะหัวนะฮะ มันไม่มีขายแยก พอเวลาซื้อต้องซื้อทั้งเส้นนะครับจะมาทั้งเส้นนะครับเพราะค่อนข้างจะแพง ข้างละ หลายพันนะครับ ของแท้ก็จะมีเหยียบหมื่นก็มีนะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ความดี มากน้อยแค่ไหนนะ มีอาการสั่นเวลากดคันเร่งนะครับก็คือหัวเพลาหัวในเสียนะฮะ ส่วนข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีลูกหมากกันโคลงนะ ลูกหมากกันโคลงเสียนะหมดอายุ ตั้งแต่ติดรถมาแล้วนะ รถคันนี้ปี สองพันแปด นะครับ Accord ปี สองพันแปด โช้ครั่วข้างหลังด้านซ้ายนะครับ เวลาวิ่งจะมีอาการโยนด้านหลังนะ ลูกหมากกันโคลงไม่ต้องพูดถึงเสียนะ ลูกหมากกันโคลงหลัง สองตัว แล้วก็โช้คหลังรั่วหนึ่งตัวนะครับโช้คซ้ายนะครับส่วนด้านหลังนะครับ มาดูทางด้านหน้ากันนะครับ รถใหม่ๆทำไมเสียงดัง <laughs> นาวาร่าใหม่ๆทำไมดังอ่ะ แอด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 มาเลย แอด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 มาเลยนาวาร่านะครับ เดี๋ยวนะครับมาดูแอคคอร์ดคันนี้ก่อน ก็จะมีคันชักนะครับด้านด้านด้านซ้ายนะครับ คันชักแล้วก็ลูกหมากแหลกนะครับแล้วก็ยางกันฝุ่นแหลกที่ขาดที่จะต้องเปลี่ยนนะ แล้วก็ลูกหมากกันโคลง แล้วก็บูชปีกนกตัวใหญ่นะ บูชปีกนกตัวใหญ่น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าแตกแล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูค่อยมาดูกันต่อนะครับ นี่คือโช้คหลังของ ฮอนด้า Accord นะครับ ถอดแล้วเรียบร้อยใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือลูกหมากกันโคลง ลูกหมากกันโคลงหลังนะครับอันนี้ลูกหมากกันโคลงหน้า ยางกันฝุ่นแหลก เดี๋ยวมาถอด บูชปีกนกตัวใหญ่อีกนี่นะ บูชปีกนกตัวใหญ่ เสียงดังเหมือนกันนะครับ นี่นะครับโช้ค โช้คหลังเปลี่ยนเรียบร้อย โช้คหลังด้านซ้ายนะครับรั่วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือสายน้ำมันเบรกลูกหมากกันโคลงนะครับด้านหลัง เดี๋ยวเลือกลูกหมากกันโคลงก่อน ส่วนเฮียวันนี้ว่างงาน มามาว่างงานทั้งวัน เดินทางมาจากขอนแก่น <laughs> เฮียอำเภอเลยนะอำเภอชนบท อำเภอชนบทขอนแก่นนะครับ วอลโว่นะคันนี้นะ เดิมทีเฮียไปทำงานอยู่ฝั่งลาวนะครับข้ามไปทำธุรกิจอยู่ฝั่งลาว ก็ใช้บริการกันมานานนะครับ ตั้งแต่สมัยปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด <laughs> หลายปีแล้วครับ สี่ห้าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นลงคลิปใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆโน้นก่อนก่อนลงคลิปใหม่ๆนะฮะ นิสสันอินฟินิตี้นะครับตัวนั้น ตัวทำยากนะครับ ตอนนั้นทำข้ามมาจากฝั่งลาว แต่ตอนนี้เฮียมาทำธุรกิจกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ พอดี ฝั่งโน้น โรคโควิดก็กำลังเยอะนะฮะก็เลยกลับมาตั้งหลักที่บ้านก่อน <laughs> อำเภอชนบทขอนแก่นเมื่อเช้ามาเดินทางมาแต่เช้าเลยนะครับ มาถึงประมาณแปดโมง ช่างยังไม่เสร็จธุระเลยนะครับยังมาถึงแล้ว วอลโว่เสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ มาถึงคิว ฮอนด้า Accord นะครับ ตอนนี้รออะไรอยู่นะครับ ก็มางานด่วนอีกคันหนึ่งนะ มีงานด่วนอีกคันหนึ่งเพราะว่า เช็คไว้แล้วเรียบร้อย Toyota Tiger ลูกหมากชุดราวหน้านะครับเตรียมไปพร้อมเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกหมากราวหน้าเช็คไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ หลวมมากนะครับ หลวมมาก หลวมมากมีอาการเลื้อย งานด่วนงานไวเสร็จแล้วนะครับถอดแล้วนะฮะ ถอดออกไปแล้วลูกหมากราวหน้าไปยัง เช็ดทำไม ตัวไหนคือบ่ใส่วะ ถอดออกมาแล้วนะครับลูกหมากราวหน้า ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที สิบห้านาทีพร้อมกับขึ้นลิฟต์นะ ใส่ลูกหมากใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ลูกหมากคันส่งคันชัก เขาเรียกลูกหมากราวหน้านะ มีคันชัก สั้นหนึ่งให้คันชักสั้นคันชักสั้นสองตัวคันชักยาวสองตัว แล้วก็มีคันส่งกลางนะ มีคันส่งกลาง กล้องยา นี่นะ มีกล้องยา นี่แหละครับลูกหมากราวหน้า ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใส่ยางกันฝุ่นแหลกใส่คันชักก็เสร็จสับเรียบร้อย วันนี้ ช่างมาน้อยนะ งานเยอะซะด้วยวันนี้ ช่วงกลางเดือนพฤษภา บรรยากาศโควิด บรรยากาศพิษโควิดนะครับ แต่ก็ยังดีวันนี้พอมีลูกค้าเยอะอยู่นะ พอได้พอได้ เมื่อกี้เล่าเรื่องซ่อมเพลายังไม่เสร็จนะ เมื่อกี้เล่าเรื่องซ่อมเพลา เมื่อสมัยตอนอยู่กรุงเทพนะครับ เมื่อสมัยสิบกว่าปีที่แล้ว อยู่กรุงเทพ ซ่อมเพลารถแท็กซี่วันหนึ่งเยอะนะ วันหนึ่งเป็น เจ็ดเจ็ดแปดหัวเป็นสิบหัวนะครับบางวัน ซ่อมหัวเพลา เพราะสมัยก่อนนี่มันแพงนะฮะ สมัยก่อนหัวเพลาก็คือ ถ้าของเชียงกงเส้นหนึ่งมาก็สองพันกว่าบาท ถ้าซื้อหัวใหม่ ก็หัวหนึ่งก็สองพันกว่าบาทเหมือนกันนะ ไม่มีของถูกเหมือนทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ของทำเทียมเยอะ นะครับ ก็เลยมีของถูกเยอะนะ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซ่อมนะครับนานๆทีจะมีซ่อมนะ พอดีรถคันนี้เป็นเพลาหัวในนะฮะ เพลาหัวในเสียมันไม่มีขายแยกนะครับ มันมาทั้งเส้นนะครับ ก็เลยต้องซ่อมเอานะครับหัวในซ่อมได้อยู่นะซ่อมได้ หัวเพลาหัวในซ่อมได้ ถ้าซื้อใหม่ก็มาทั้งเส้นหลายพันบาทนะครับ อ่ะ ตอนนี้ประกอบเกือบเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ ฮอนด้า Accord วันนี้ น่าจะเป็นคันปิดท้ายวันนี้นะครับ ปิดท้ายของวันนี้นะฮะ เมื่อเช้าอีลุงตุงนัง พอดีลูกค้ามาจากขอนแก่นนะครับ ก็เลยต้องรีบทำให้ก่อนนะครับเพราะเดินทางไกล โน่นมาจากอำเภอมันจะอำเภอ ชนบทนะครับ มาจากอำเภอชนบท มาถึงแต่เช้านะครับก็เลยต้องรีบทำให้ก่อน เพื่อที่จะได้รีบเดินเดินทางกลับนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับสำหรับวอลโว่มาจากขอนแก่น พอดีคันนี้อยู่ที่ อุดรเนี่ยครับ บ้านอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะ เยื้องๆกันนี่แหละ ก็ คันนี้ก็ไม่รีบมากนะครับก็เลยนัดเย็นนะนัดรับรถเย็น เดี๋ยวเย็นรับรถนะครับ ทำรายการเยอะขนาดนี้ ทำรายการเยอะขนาดนี้นะครับขนาดนัดลูกค้าตอนเย็นลูกค้ายังงงเลยว่าเสร็จเหรอ <laughs> ลูกค้ายังเหรอเลยเสร็จเหรอครับ บอกเสร็จ เรียบร้อยครับ งานที่นี่ไม่ค่อยนานนะครับ รีบทำรีบเอาเงิน <laughs> แต่ไม่ใช่รีบร้อนรนนะฮะ ก็ทำตาม step นี่แหละครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ยุ่งยาก เรื่องอะไรเรื่องวิ่งซื้ออะไรนะครับส่วนมากอะไรอยู่ที่นี่เลยนะ ส่วนมากอะไรก็ จะสต็อกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่าง ฮอนด้า คันนี้ก็มีสั่ง สั่งไม่กี่อย่างนะอย่างหรือสองอย่างนะครับสั่งโช้คหลังนะครับ สั่งของก็ร้านอะไรวิ่งมาส่งนะครับไม่ได้ไปวิ่งไปซื้อนะ ทีนี้งานก็เลยค่อนข้างจะไวนะ ขนาดวันนี้มาช่างมาน้อยนะฮะยังก็ยังโอเคอยู่นะฮะนี่ถือว่าไวอยู่ ก็แทรกมาหลายคันอยู่เหมือนกัน สามคันสี่คันเหมือนกันนะครับแทรกเข้ามา <laughs> โอเคครับฝั่งซ้ายใส่ล้อแล้วนะครับฝั่งหน้าข้างซ้ายหน้านะครับ ใส่ล้อเรียบร้อย ส่วน ด้านขวา เดี๋ยวก็ใส่ล้อแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ อ๋อเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าตัวไหนเปลี่ยนบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องก่อน ให้ดูใต้ท้องก่อน มีลูกหมากกันโคลง มีหัวเพลาขับนั่นนะหัวเพลาขับหัวในนะ มีบูชปีกนก ตัวนั้นนะครับ ลูกหมากคันชักลูกหมากแหลก เออตัวนี้เปลี่ยนยางกันฝุ่นนะครับลูกหมากปีกนกเปลี่ยนยางกันฝุ่นให้นะครับ พอดียางกันฝุ่นขาดนะ ส่วนด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับมีลูกหมากกันโคลงลูกหมากกันชัก ลูกหมากแหลกยางกันฝุ่นแหลก แล้วก็เพลาหัวในนะอ่า ซ่อมเพลาหัวในแล้วก็บูชปีกนกตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มานี่ก็เป็นยางกันฝุ่นลูกหมากนะครับเปลี่ยนให้นะครับ เรียบร้อยครับทุกอย่างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยว ลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับ ข้างหลังก็ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนข้างหลัง โอเคเดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อนค่อยดูอีกทีนึงนะครับสับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณ ที่ใช้บริการณัฐยนตกิจ อุดรธานีนะครับ โชคดีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ